ดราม่าหลวงพ่อโสธรบูรณะใหม่ไม่เหมือนเดิม กลายเป็นประเด็นดราม่าเมื่อเพจ เฟซบุ๊ก วัดโสธรวนารามวรวิหารได้มีการลงภาพความคืบหน้าการบูรณะหลวงพ่อโสธรใหม่โดยองค์พระพุทธรูปอยู่ในท่าหลับพระเนตรทำให้เกิดดราม่าเป็นวงกว้างเพราะหลวงพ่อโสธรรูปเก่าไม่ได้มีลักษณะแบบนี้พร้อมนำรูปก่อนบูรณะมาเปรียบเทียบความแตกต่างคือก่อนบูรณะพระเกศาสีทองและลืมพระเนตรอยู่ หลังบูรณะพระเกศาสีดำหลับพระเนตรต่อมาได้มีรายงานว่าด้านพระราชภาวนาพิธานวิเจ้าอาวาสได้ออกมาชี้แจงขอให้ญาติโยมใจเย็นๆเพราะการบูรณะยังไม่เสร็จและการบูรณะรอบนี้จะยึดเอาหลักฐานเดิมจากกรมศิลปากรเป็นรูปพระพักตร์หลวงพ่อโสธรในช่วงปี สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ จะเห็นว่าหลวงพ่อโสธรนั้นหลับพระเนตรนอกจากนี้ทางเพจยังให้ข้อมูลว่าพระพุทธรูปสมัยอยุธยาพระเนตรจะเหลือบมองต่ำหลังบูรณะเสร็จแล้ววัดร่วมกับกองโบราณคดีกรมศิลปากรได้จัดทำหนังสือการบูรณะหลวงพ่อโสธรแจกจ่ายเพื่อเผยแพร่ขั้นตอนการบูรณะอนุรักษ์ต่อไป